ข่าวทุกคนทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ เมื่อ Thailand Box Office and Entertainment ได้ออกมาเปิดเผยรายได้ภาพยนตร์คายอ้อล่าสุด ตอนนี้ผ่านหลัก แปดสิบ ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ก็ต้องขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจครับ กับบอสโจโยมนินและทีมผู้สร้างทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ Thailand Box Office and Entertainment นะครับได้ออกมาเปิดเผยรายได้ภาพยนตร์ล่าสุด เผยเนี่ยบอกว่ารายได้หนังไทยทั่วประเทศตอนนี้ท่าแร่ผ่านเกณฑ์ สิบห้า ล้านบาทแล้วนะครับ และน่ารักมากมากมากตอนนี้นะครับ สี่สิบ ล้านบาทแล้ว และภาพยนตร์คายอ้อผ่าน แปดสิบ ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปด้วยกันแล้วกันครับทุกคนจะได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ครับทุกคนจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วของภาพยนตร์คายอ้อ แต่กระแสเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดเลือนเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนก็แห่ไปชมทั่วทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง ตอนนี้หากไปเช็คตามแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะได้เห็นได้ว่าทุกพื้นที่ที่มีคายอ้อฉาย เอฟ ซี แฟนคลับยังเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์กันอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ เอส เอฟ Cinema และก็ Major Cineplex ได้ออกมาประกาศข่าวล่าสุดสำหรับใครที่รอคอยภาพยนตร์ที่แบบว่าราคาถูกลงเนาะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับภาพยนตร์คายอ้อบัตรกับทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบเก้า บาทเป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมตลอดโปรแกรมฉายนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้อครับทุกคนช่วงนี้รีบเลยนะครับ บัตรถูกมากๆครับทุกคนแต่ที่แน่นอนหลุดโฟกัสไปที่รายได้ของภาพยนตร์คายอ้อซึ่งบอสโจเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าหนังแตะไปถึง แปดสิบ ล้าน ผมจะทำภาค สอง ขึ้นมาอีกที่ของกระแสต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนว่า Thailand Box Office and Entertainment ที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยรายได้เนี่ยคงที่หรือยังหรือว่าเท็จจริงแค่ไหนอันนี้เป็นเพียงเพจหนังครับทุกคนที่เขาเหมือนกับออกมาวิเคราะห์รายได้ภาพยนตร์คายอ้อนะครับซึ่งวันนี้มีเพจฟิล์มทเวนตี้ด้วยเนาะที่ออกมาเปิดเผยรายได้ที่ไม่ตรงกันสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับซึ่งฟิล์มทเวนตี้เนี่ยเหมือนกับประกาศว่าภาพยนตร์คายอ้อตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ล้านหรือว่า เจ็ดสิบหก ล้านประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งแบบว่าตัวเลขเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่ที่แน่ๆครับทุกคนตอนนี้กำลังจะมุ่งสู่ แปดสิบ ล้านบาททั่วประเทศ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนาะเข้าไปสนับสนุนภาพยนตร์คายอ้อกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งพรุ่งนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเนี่ยจะไปแจกบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่โลตัสจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับทุกคนเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมไปรับบัตรชมกับน้องได้เลยนะครับทุกคนหากพูดถึงหนังคายอ้อเนาะทุกคนต้องบอกแบบนี้ว่าเราเห็นความตั้งใจของบอสโจโยมนินมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มแรกที่มีการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา จัดใหญ่มากๆครับทุกคนนี่คือความทุ่มเทของบอสโจนะนำช้างครับหลายเชือกมาแล้วก็แห่ผู้สร้างครับทุกคนมาในงานแล้วก็แถลงข่าวในวันนั้น หากทุกคนยังจำได้อาจจะมีสะดุดบ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้กำกับนั่นเองครับทุกคนเคยพูดเอาไว้เสมอว่า หนังเลือกคนเขียนบท หนังเลือกผู้กำกับครับทุกคนจนได้พี่ใหม่ภาวัตนะครับได้มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็พี่เอี้ยงครับจากนักแสดงร่างทรงครับได้มาเขียนบทในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของรายได้แต่ที่แน่ๆครับทุกคนถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองปกตินะครับในเรื่องของสงครามอะไรต่างๆเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเชื่อว่าตอนนี้น่าจะทะลุหนึ่งร้อยล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทีนี้ครับทุกคนเสี่ยนนท์นี่แหละสานฝันเสี่ยนนท์ให้หน่อยครับเสี่ยนนท์เนี่ยประกาศเอาไว้แล้วนะทุกคนบอกว่าถ้าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยแตะไปถึง หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเสี่ยนนท์เนี่ยจะโกนหัวแล้วก็บวชนะตอนนี้แปดสิบล้านแล้วครับทุกคนอีกนิดเดียวนะครับไม่นิดเลยนะอยากจะให้ทุกคนเนาะเข้าไปสานฝันเสี่ยนนท์หน่อยไม่รู้ว่าเปลี่ยนคำพูดหรือยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแปดสิบล้านหรือเปล่าเสี่ยนนท์จะบวชเนาะทุกคนจริงๆก็บวชได้แล้วนะแปดสิบล้านเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับก็แบบว่าโอ้โห ช่วยกันดันช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์นะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อบางคนเนี่ยดูแล้วดูอีกนะครับบางคนเนี่ยดูหก เจ็ด แปดรอบก็มีอย่างอิมเนี่ยตอนนี้แปดรอบแล้วเราชมภาพยนตร์เรื่องนี้เราไม่รู้สึกว่าเบื่อเลยครับทุกคนเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับแล้วก็มีทั้งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีกแล้วก็เนื้อหาที่มันตื่นเต้นเร้าใจครับทุกคนเนาะทั้งออมแอมอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมีตัวละครหลายตัวที่ให้เราเนี่ยได้เลือกดูกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยินดีด้วยกับภาพยนตร์คายอ้อที่แตะไปถึงแปดสิบล้านบาทแล้วทั่วประเทศนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าเลยว่าบอสโจก็น่าจะหายเหนื่อยแล้วแหละในตอนนี้สำหรับการทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งขึ้นมาเนาะเพราะว่ามีอะไรที่กดดันหลายอย่างมากๆนะครับทุกคนด้วยกระแสความแรงของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบแหละบางคนให้คะแนนเนี่ยไปถึงต่ำสุดบางคนให้คะแนนไปถึงสูงสุดก็เหมือนการทานร้านอาหารนี่แหละครับทุกคนเนาะบางคนก็ชอบรสชาตินี้ชอบรสชาติที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็นานาจิตตังนะครับแต่มิ่งของกระแสส่วนตัวคือชอบมากๆอย่างวันนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นดราม่ากับบอสโจโยมนินทร์นะบอกว่าหนังเรื่องเดียวโฆษณาโปรโมทอย่างกับหนังฮอลลีวูดเออแล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับทุกคนต้องบอกว่าคือการโปรโมทของบอสโจโยมนินเนี่ยวิมองว่ามันจะเป็นโมเดลในอนาคตนะครับกับการโปรโมทภาพยนตร์แบบนี้ทุกคนการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือการโปรโมทเนี่ยสำคัญมากๆและบอสโจโยมนินเนี่ยเขาทำให้เห็นแล้วว่าการโปรโมทแบบเขาเนี่ยมันได้ผลสำเร็จและรายได้หนังไทยตอนนี้คายอ้อคือสูงที่สุดแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็การโปรโมทแบบนี้เชื่อว่าภาพยนตร์หลายเรื่องเนี่ยจะนำไปเป็นแบบอย่างอย่างแน่นอนนะครับและเมื่อคืนนี้ก็มีเหมือนกับสมาคมภาพยนตร์เนาะมาหาบอสโจยมนินทร์ใช่ไหมครับทุกคนบอสโจบอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนหรือว่าจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอุ๋งอิงหรือว่าจะเป็นคายอ้อสองก็ต้องมารอติดตามกันเพราะว่าผู้ชายที่ชื่อโจยมนินทร์เนี่ยเขามีอะไรให้พวกเราเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาจริงๆเนาะทุกคน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเมื่อวานนี้เขามีการพูดคุยอะไรกันเชื่อว่าบอสโจเนี่ยก็น่าจะมีการออกมาประกาศอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะวันนี้นะครับขอบคุณ Thailand Box Office and Entertainment นะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยเห็นบางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยคายอ้อเนี่ยเหมือนกับแบบว่าเป็นโรดโชว์แล้วเนาะเป็นช่วงที่ ภาพยนตร์เขาเรียกว่าอะไรโรงหนังบางโรงเนี่ยเหมือนกับปิดไปแล้วเหมือนกับไม่มีคายอ้อแล้วแต่ยอดเงินที่แบบว่าโอ้โหขึ้นมาเนี่ยครับทุกคนก็ถือว่าสูงมากๆเลย เอฟ ซี แฟนคลับอย่างภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยก็เข้าไปชมกันอย่างถล่มทลายแล้วก็ภาคกลางก็เยอะเช่นเดียวกันครับทุกคนกระแสคายอ้อเนาะยัง fever อยู่ในตอนนี้และยังมีอีกหลายๆคนครับที่ ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะทุกคนอย่างเช่นพ่อค้าแม่ขายที่เขาแบบ ขายของทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาว่างจริงๆก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนเนาะหาเวลาว่างไปดูแหละเพราะว่าการชมในโรงภาพยนตร์เนี่ยจะได้อรรถรสเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพแสงสีเสียงอะไรต่างๆครับทุกคนมันก็จะได้อรรถรสมากกว่ากันนั่นเองนะครับวันนี้เนาะแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันครับแสดงความยินดีกับบอสโจโยมนินทร์แล้วก็ทีมนักแสดงครับแล้วก็ทีมผู้สร้างคายอ้อทุกคนเนาะที่ตอนนี้คายอ้อแตะไปถึงแปดสิบล้านบาททั่วประเทศแล้วก็ขอให้ปังปังเปรี้ยงเปรี้ยงกันต่อไปกันแล้วกันครับแล้วก็ขอให้มีคายอ้อภาคสองคาดหวังอยากมีอยากชมอีกเพราะว่าเรื่องนี้เหมือนกับมันต้องมีอะไรต่อเนื่องอย่างแน่นอนใช่ไหมครับทุกคนก็หวังว่าบอสโจยมนินทร์นะครับจะทำภาคสองขึ้นมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกันต่อนะคะ